ก็สงบขึ้นค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราอยู่กับคนเยอะๆเนาะเราก็
อืม
เข้มแข็งไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่คนเดียวเราก็จะแบบฟุ้ง
อืม อืมกำลังใจล้นหลามเลยครับวันนี้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อืมเห็นพี่เกลือมา
พี่เกิดเป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่มองเทพศิลปะการแสดงค่ะเป็นพี่รหัส
ด้วย อืม อืม อื
ค่ะ
ม
เห็นพี่เกลือบอกว่าแบบได้พูดคุยให้กำลังใจกับพี่เอ๋ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็ ด้วยความที่เป็นสายรหัสกันเราก็ มีการติดต่อสื่อสารกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ต่างคนก็ต่าง
อืม
มีภาระของตัวเองเยอะเนาะ
อืม
ก็จะไม่ค่อยได้พูดแต่ว่าแค่มองเราก็ จะแบบว่าสื่อถึงกันได้อะไรเงี้ยเพราะเราอยู่ร่วมเรียนด้วยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มาทุกวันค่ะพี่เรียกเขาทุกวันพี่คิดถึงเขาพี่อยากเจอเขาพี่อยากเห็นเขาแต่เขาไม่มาให้พี่เห็น
อืม
มาให้แค่แบบรู้ว่ามีกลิ่นรู้ว่าเขาอยู่ข้างๆรู้ว่าเขาอยู่ใกล้ๆรู้ว่าเขาห่วงลูกแต่เขาไปหาเพื่อนรอบตัวเขาทุกคนเลย
อืม
ไปดีทุกคนหมายถึงว่าเห็นดีทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ว่าเขาแบบเขาบอกไม่ต้องห่วงเขาแล้วเขาไปสบายแล้ว
อืมเรียกทุกครั้งก็คือมาเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ ถ้าใครทักเขาแบบว่าไม่มาเลยนะหรือเขาก็จะมีให้เห็นว่า นักข่าวช่องไหนคิดถึงเขาก็ลองเรียกดู
<laughs> อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่แบบทึ่งเลยมีอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ ก็ล่าสุดอย่างวันนี้ค่ะ
อืม
พี่วางโทรศัพท์ไว้ไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยเพราะว่าพี่อยู่กับคนในครอบครัวพี่เมฆเนาะทุกคนก็เห็นโทรศัพท์มันดังขึ้นมา
ครับ อืม
พอโทรศัพท์มันดังขึ้นมาเนี่ยก็เข้าใจว่า พี่มุก ที่เป็นช่างแต่งหน้าของพี่เมฆเนาะ
อืม
เขาโทรเข้ามาพี่มุกบอกเปล่านี่เป็นคนน้องเอ๋เป็นคนโทรเข้ามาพี่บอกพี่ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยเขาก็เลยบอก
อืม
แล้วดูเวลาก็แบบเฮ้ยหรือพี่เมฆเรียกพี่ไปวัดวะให้พี่ไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อคือเบอร์โทรหาพี่มุก
โทรหาพี่มุกใช่
อ๋ออืม
กดโทรออกเองค่ะโทรศัพท์
เออตกใจกันทั้งหมดเลยไหมครับพอเสียงโทรศัพท์มา
ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าเราไม่ได้แตะเลยไง
พี่เอ๋ครับพี่เอ๋อย่างทุกครั้งที่พี่เอ๋เรียกพี่เมฆมาค่ะพี่เอ๋รู้สึกยังไงคะรู้สึกแบบว่าพี่เมฆมาอยู่ใกล้ๆเลยใช่ไหมหรือว่ายังไง
อืม
คือพี่ดูแลเขามาตลอดเนอะมันก็จะกลิ่นเขาพี่ก็จะจำได้อะไรเงี้ย
อืม
คือส่วนใหญ่จะมาเป็นกลิ่นใช่ไหมคะ
มาเป็นกลิ่นค่ะ พี่อยากเห็นเขานะ
อืม
พี่อยากเห็นเขาเป็นตัวพี่อยากแบบ ถ้าฝันพี่ก็อยากกอดเขาอยากสัมผัสเขาพี่คิดถึงอะไรเงี้ย
อืม อืม
อยาก
ลูกๆเหรอก็มีน้องเมิร์ดนี่แหละค่ะที่ เขาบอกป๊าป๊ามา
อืม
บอกป๊าป๊ามาเขาเห็นอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาร้องไห้เขานั่งร้องไห้อยู่เกือบนาทีอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็อัดคลิปเอาไว้ เขาก็ก้มหน้าไม่พูดสักพักพอเขาเดินมา ก็ให้อาเขาถามอาเขาก็ถามเขา ว่าน้องเป็นอะไรเขาบอกว่าป๊าป๊าบอกว่าให้เอาสำลีออกป๊าป๊าเจ็บ
อ๋อ
เหมือนพี่เอกอยากให้พี่เมฆมาบอกใช่ไหมว่าพี่เมฆแบบ
สบายดีอยากให้มาบอกกับตัวเองไม่อยากให้ผ่านใครอะไรเงี้ย
สบายดีอย่าง
อืมอืม
<coughs> ก็อยากเห็นเขาสบายจริงๆอะไรเงี้ย ให้มันเห็นกับตาเนาะ
อืมอย่าง เวลานอนตอนนี้พี่เอ๋นอนหลับไหมคะหรือว่ายังคิดถึง
เมื่อคืนเนี่ยมันเหมือนเสียงเขามาบอกว่านอนได้แล้ว
อืม
นอนได้แล้วนอนพักผ่อนกับลูกแล้วเมื่อวานเป็นคืนแรกที่พี่หลับ
อืม เขาพอเขามาบอกเราถึงแบบหลับใช่ไหมครับ
ใช่
เรายังเรียกเขามานอนอยู่ข้างๆทุกคืนไหมพี่
ใช่พี่ไปนอนเตียงเขาเตียงที่เขาก่อนจะไปพี่เพิ่งซื้อ
อืม
เพราะว่าเป็นเตียงแบบเหมือนเตียงคนไข้เนอะแต่ว่า
อืม
เราออกแบบให้มันเหมือนเตียงปกติอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เพิ่งซื้อมาได้2 วันแล้วเขาก็นอนเตียงนั้นเป็นเตียงสุดท้ายก่อนเขาไป
อืม
พี่ก็ทุกคนก็บอกขายไหมพี่บอกไม่ขายพี่จะนอนบนนี้แหละ
ที่นอนบนเตียงเขา
ใช่
อ๋อที่ของเขาใช่ไหมครับ
ยากไหมคะพี่เอกกว่าจะข่มตานอนได้ทุกวันในช่วงนี้
อืม
มันก็ยากเนาะ
อืม
มันก็ยากตั้งแต่เขาเข้าโรงพยาบาลแล้ว
อืมอย่างลูกๆยังนอนอยู่ข้างๆพี่เอ๋ไหมครับหรือ
เขาทุกคนก็ ยังคิดถึงพ่อยัง
อืม
คิดถึงเขาก็จะร้องไห้แต่ว่าพี่ก็จะบอกลูกให้เข้มแข็งดังนั้นพี่ก็จะพยายามทำตัวอย่างให้ลูกเห็นว่า ชีวิตมันก็ต้องสู้ต่อไปอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องพยายามทำตามฝันที่พ่อเขาวางไว้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้พี่เอกคิดว่าพี่เมฆจะห่วงอะไรอีกไหมคะ
พี่ว่าถ้าเขาเห็นเขาก็ไม่น่าห่วงแล้วเพียงแต่ว่า ถ้าเขาเห็นพี่ร้องไห้เขาก็อาจจะห่วงเพราะปกติเขาก็จะพูดเสมอว่าไม่อยากเห็นพี่ร้องไห้
อืมแต่เราก็พยายามเข้มแข็งแล้วใช่ไหม
เราพยายามแล้ว
อืม
อย่างน้องเมิร์ดคนเล็กเนี่ยค่ะยังเด็กอยู่เนี้ยมีเขามีถามหาพ่ออะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเขาเห็นเขาไม่ถามหาเพราะเขาเห็น
อืม
พี่ก็ไม่รู้นะแต่เขาก็พูดอย่างเงี้ยเราก็เรื่องแบบว่าอ่ะแล้วป้าอยู่ไหนป้าแต่งชุดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แล้วแต่เขาพูดมั่งไม่พูดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างน้องๆคนอื่นเห็นด้วยไหม
ไม่มีใครเห็นเลยแต่เขามีแค่ความคิดถึง
อย่างวันนี้เองมีแฟนๆส่งภาพ พี่เมฆมาให้ด้วย เป็นภาพวาด
ใช่ค่ะ ใช่เขาก็แบบว่าอยากให้พี่ปริ้นออกมาเป็นอะไรพี่เมฆครั้งสุดท้าย
อืม
ที่ก็ทำตามเจตนาของแฟนคลับแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอกคะอย่างเมื่อกี้กรณีพี่เกิดเนาะเราได้มีการสัมภาษณ์พี่เกิดก็บอกว่าตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะผลักดันหลานๆให้เข้าสู่วงการ
อ่าใช่
ค่ะ
ทั้งคนโตแล้วก็คนกลางด้วย
ค่ะ
อันนี้พี่เอกรู้สึกไงบ้างคะ
อืม
ก็พี่ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกๆศิลปินทุกคนที่เป็นเพื่อนพี่เมฆเป็นเพื่อนพี่แล้วยังห่วงครอบครัวเรายังแบบคอยจะผลักดันหลานๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ดีใจนะดีใจมาก
อืมอืมอยากเห็นภาพว่าเขาตามรอยพ่อเขาไหมครับพี่
ต้องค่ะ
อืม
พี่ก็อยากให้เขาพี่พูดกับเขาเสมอว่าถ้าจะทำให้ได้อย่างป๊าป๊าต้องแบบมีวินัยตามชื่อป๊าป๊าเนอะ
อืม
แล้วก็ อย่าทำตัวให้มันแบบ เกินจากที่แบบป๊าเคยสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพ่อเขาจะสอนเขาตลอดเวลาว่า จะทำอะไรก็ตามถ้าคุณอยากเป็นคนที่แบบอยู่ในสังคมได้คุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนคุณต้องแบบ ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อเขาจะคุยกับเขาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่าเขาก็จดจำในสิ่งที่พ่อเขาสอน
ค่ะอย่างตัวเล็กคิดถึงพ่อไหมคะ
พี่บอกแล้วเขาเห็นเขาก็เลยจะเขายังไม่รู้สึกมั้ง
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีอะไรที่มาเข้าฝันเอาสำลีออกป๊าป๊าเจ็บมันว่าอะไร
ไม่ได้เข้าฝันเมื่อวานนี้คือเขาบอกพ่อเขาอะ
อ่า
มาบอกเขาข้างๆ
อ๋อ เออ แล้วคือต้อง
พี่อะตกใจเพราะว่าเขาบอกกับน้องพี่เมฆ
เออ
น้องเมิร์ดอะเขาร้องไห้ร้องไห้แล้วเขาก็ตะล่อมถามกันเลยว่าเป็นอะไรน้องเป็นอะไร
อือฮึ
เขาบอกป๊าป๊ามาบอกเขาว่าให้เอาออกเขาเจ็บ
ต้องออกหรืออะไรไหมครับ
มันเอาออกไม่ได้ไงเพราะว่ามันเป็นกระบวนการเพราะว่าพี่เมฆเขาไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน
เอ อ อ๋อ อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
พี่เอ๋ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่เอ๋เสริมนิดนึงค่ะ
มาแล้วนะ เมิร์ดมาแล้วนะ ไม่ ป๊าป๊าเมิร์ดมาแล้วนะเขาหันไปเห็นชามข้าวใจถาดข้าวใช่ไหมล่ะป๊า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 กินข้าวยังเนี่ย เพราะอยู่บ้านเขาจะถามป๊าป๊าเขาตลอด
ใช่พูดเดพูดเหมือนแบบตอนนี้ไปสัมภาษณ์เขาบอกว่า
อืม ใช่
ชอบพูดว่าอะไรไปไหว้พระ
ไปวัดไปไหว้พระก็บอกว่าขอให้ป๊าป๊าหายนะก็จะบอก
ขอให้ ปาปาให้
มันไม่ได้ไปเคาะลงอย่างเดียวเหมือนจะเปิดด้วยอ่ะ
เหมือนจะเปิดด้วยเออบอกอันมันเปิดไม่ได้ลูกก็เลยว่างี้
อ้าวเหมือนจะเปิด ใช่เหมือนจะเปิด
แล้วก็ลงมาแล้วก็จะขึ้นไปอีก
พอรู้ว่าพ่อเขาอยู่ข้างในเขาเรียกป๊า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 เรียกแต่ป๊าป๊า
ใช่ อืม เรียกป๊าป๊า ป๊าป๊ากินข้าวยังเนี่ยบอกเห็นถาดข้าว
อืม
มาถึงดิ่งไปเลยจะขึ้น
รู้เรื่องนะน้องเมิร์ดน่ะ
แล้วเข้าไปสองรอบเลยนะตรงนั้นนะที่ไปเคาะลงสองรอบเลย
อ๋อเขาไปรอบที่สองด้วยเหรอ
ไปรอบที่สองด้วย
รอบหนูรอบแรกใช่ไหมอ๋อ
ใช่ รอบแรกพอลงมาพี่พาก็ลงมาแล้วก็ให้พาขึ้นไปอีก
ให้พาเรื่อง
ไปเองเลยเดินไปเองเลยเดินไปก็ไปเคาะเคาะป๊อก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 ป๊าป๊าเมิร์ดมาแล้วนะ
อืม
แล้วเขายิ้มด้วยนะเขาเรียกป๊าป๊าแล้วเขาบายบายเหมือนแบบ
อืมยิ้มด้วย ใช่ ใช่
ฟังสวดพระอภิธรรมร่วมกัน อีก2 คืนครับ ทางคณะผู้จัดวันนี้ทางครอบครัวผู้วายชนขอกราบขอบพระคุณท่านประธานพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้ง ที่มีจิตเมตตาสละเวลาอันมีค่า ให้เกียรติมาร่วมพิธีกุศลฟังสวดพระอภิธรรม